สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง unbox นะฮะ แต่ไม่มีการประกอบแต่อย่างใดนะครับกับ Ray Stinger นะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นกล่อง Original Version นะฮะ เป็นรหัส หนึ่ง เก้าสี่หนึ่งสาม เป็น Japan Lot นะฮะ Made in Japan Made in Japan อยู่ตรงนี้นะ โอเค ก็ กล่องค่อนข้างจะสวยนะฮะ อันนี้ของรุ่นพี่ที่รู้จักมาเขาให้มาเปิดกล่องดูด้านในนะครับ ซึ่งเวอร์ชัน Made in Japan จะไม่มีแล้วนะฮะ เพราะว่าย้ายการผลิตไปอยู่ ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ กล่องขาวตอนนี้มันเลิกผลิตแล้วนะฮะ ที่จะมีหาได้ก็คือตัวพรีเมียมนะครับ มันจะ restock ตอนไหนก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะฮะ แต่ก็เห็นมีข่าวข่าวอยู่ กล่อง Japan Lot จะมีรูปตัวหนังสือจากหนังสือการ์ตูนเรื่อง Let and Go นะครับ นักซิ่งสายฟ้านั่นเองนะฮะ นี่คือของ original มากเลยนะ โอเค สิ่งที่เราจะได้นะคะก็คือปีกนะฮะ ปีกของ Super One หัวโครง Super One ปีกเล็กหน้าแคบหลังกว้าง เอ้ยล้อเล็กหน้าแคบหลังกว้างกับยางหน้าแคบหลังกว้างนะฮะ แล้วก็ชุดเฟืองที่เป็น original โดยจาระบียังเป็นจาระบีอลูมิเนียมนะครับ เก่ามาก ส่วนนี้ก็จะเป็น body นะฮะ กับตัว part ของ Super One นะฮะ ซึ่งตัว body นั้นก็จะเป็นโมโมดูลเดียวกับตัวพรีเมียมนะฮะ ใช้เหมือนกันนะครับ มาเปรียบเทียบกับตัวสติกเกอร์นะฮะ ก็ สติกเกอร์ของพรีเมียม detail จะเยอะกว่านะครับ ตัว ตัวตัวเกล็ดรอยแตกเนี่ยมันจะคนละสีกัน แล้วก็ส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยมันจะสวยกว่าตัวด้านนี้นะฮะ ประมาณนี้ที่เหลือก็จะเหมือนเหมือนกันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ โอเค ส่วนตัวของ คู่มือการประกอบก็จะลงสีทำอะไรเหมือนกันหมดเลยนะฮะ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาอย่างตัวท่อเนี่ยมันจะไม่มีสติกเกอร์ มันก็ต้องทาสีเอานะ ประมาณนี้ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ใครยังหา ใครยังหาเก็บได้ก็เก็บนะ เพราะว่ามันไม่มีละ มันจะรีอีกทีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเขาทางการก็ไม่ได้รับปากนะฮะ แต่เห็นมีข่าวว่ามีการ มีการเขาเรียกว่าอะไรฉลองเหรอ ครบรอบอะไรเนี่ยแหละของ Full Count เนี่ย ของรถซีรีส์ Full Count ก็คือซีรีส์ Let and Go เนี่ยนะ มันก็จะไม่รู้ว่าจะทำรีแต่ว่าจะเป็นรีรหัสหนึ่งหรือรหัสเก้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณไวรัส mini โฟวิลนะครับสปอนเซอร์หลักของเรานะจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยานะครับเลือกชมเลือกช็อปได้นะครับ ถ้าไปทำเพจไวรัสมินิโฟวิลออกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าภายในร้านไวรัสมินิโฟวิลถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ